ช่อนคลองธรรมชาตินะครับ
Exclusive D J S R F Remix.
มีปลาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ต้องลอง ทดสอบเหยื่อทำกบยางเดียวไปแล้ว ห้ามกัดครับ ตัวน้อย จับเลย ยางน้าเดี่ยว หมายตียากสักนิดนึงครับ ต้องใช้ ฝีมืออย่างเดียว
Remix by D J S R F.
ไม้กบยาง โอ้กัดแล้วครับ กัดแล้ว อยู่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ โอ้โห มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้โหไซส์สวยครับ เห็นไหมครับ เห็นหรือเปล่า แป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ส่งน้ำนิดนึงครับกลัวไม่อยู่ปลากัดริมตลิ่ง ก็ นี่นะครับ กบยางน้าเดียว สีดำมาลายนะครับ ขาดสี่เซน ครับ ช่อนสวยครับ ส่งนานเลือดอาบครับ นี่นะครับ และขอบคุณหมวกสวยๆจากค่ายลุงใหญ่นะครับ อันนี้ <laughs> เป็นหลายค่ายจัด นี่กบยางน้าเดียวนะครับ สีดำมาลาย ดูเลือดโชกเลย กับช่อนไซส์สวยนะครับผม ครับ สวัสดีครับ